กลิ่นไอสงครามทวีความรุนแรงดันราคา gold spot ทะยานขึ้นทดสอบ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ ส่วนทองไทยบวกตาม สองร้อยห้าสิบ บาท แตะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้อังคารที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ เรากลับมาพบกันหลังจากห่างหายไปเกือบสัปดาห์เลยนะครับหวังว่าทุกคนยังคงทำกำไรกันอย่างได้ดีนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด และบริษัท ออโรรา เทรดดิ้ง จำกัด เอามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนนะครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศเพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ณ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งหก บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งกลับมาอยู่ในช่วงขาขึ้นอีกครั้งนึงครับ แต่ประเมินว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงช่วงสั้นๆนะครับ เนื่องจากราคาทองคำโลกกำลังทดสอบแนวต้านและรอเข้าสะสมบริเวณแนวรับแถว สี่หมื่นแปดร้อย บาท แล้วก็พร้อมจะถือ Let Profit Run นะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับ สี่หมื่นแปดร้อย และก็ สี่หมื่นหกร้อย บาทนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย และก็ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ มาแตะจุดสูงสุดที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ ก่อนจะลงมาปิดตลาดที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาได้ขึ้นไปทดสอบแถว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ ก่อนจะย่อตัวลงมาแถว สองพันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับทั้งนี้ภาพรวมราคา gold spot ได้ปรับตัวขึ้นแรงตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้นะครับ สามวันนี้รวมๆกันร่วมร้อยดอลลาร์นะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจากสถานการณ์ความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ทั้งความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่กำลังขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้น และสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนหลังกองกำลังยูเครนได้ฝ่าแนวชายแดนของรัสเซียลุกคืบเข้าไปในพื้นที่บางส่วนของภูมิภาคเคิร์สทางตะวันตกของรัสเซียนะครับ ขณะที่ทางรัสเซียก็ได้ประกาศตอบโต้ยูเครนอย่างเต็มที่นะครับ โดยสถานการณ์ดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อราคาเชื้อเพลิงให้ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทางนี้ออสเตรเลียมองว่าในทางเทคนิคราคา gold spot ภาพรวมใหญ่ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ ส่วนระยะสั้นก็กลับมาเป็นขาขึ้น ก็หลังจากที่กราฟแท่งเทียนสามารถฝ่าแนวต้านบริเวณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ได้นะครับ ทำให้สถานะฝั่งซื้อกลับมาได้เปรียบตลาดนะครับ โดยมีเป้าหมายที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามการปรับขึ้นของราคา gold spot อย่างรุนแรงทำให้เกิดสัญญาณ overbought ในกราฟรายสี่ชั่วโมงของ ไอ เอส ไอ Indicator นะครับ อาจทำให้ราคามีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับ และขายออกมาก่อนแล้วก็รอซื้อกลับให้แนวแถว สองพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ขณะที่ เอส ซี โก มองว่าราคาทองคำ gold spot ปรับตัวเพิ่มขึ้นรับข่าวสงครามหลังยูเครนได้แอบโจมตีรัสเซียนะครับโดยประธานาธิบดีปูตินลั่นจะต้องเอาคืนนะครับส่วนสหรัฐก็ได้เพิ่มทหารไปยังตะวันออกกลางเพื่อช่วยอิสราเอลจากอิหร่านนะครับในทางเทคนิคทองคำพยายาม rebound ตามข่าวนะครับแต่จะเป็นขาขึ้นต้องยืน สองพันสี่ร้อยหกสิบ ให้ได้ยาวๆนะครับแล้วก็ทำ new high ผ่านโซนแนวต้าน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ไปให้ได้นะครับส่วนคืนนี้และคืนพรุ่งนี้ตลาดรอดัชนีราคาผู้ผลิตแล้วก็ดัชนีเงินเฟ้อสหรัฐรอชี้ชะตาอีกครั้งนึงนะครับถ้าวันนี้ราคาทองคำยืน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไม่ได้ต้องระวังนะครับอย่างไรก็ตามดัชนีเงินเฟ้อที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้และก็สถานการณ์สงครามมีผลต่ออารมณ์ของตลาดมากๆเลยนะครับก่อกับความไม่แน่นอนในตลาดหุ้นราคาน้ำมันและก็ค่าเงินยังไม่นิ่งจึงเป็นบวกกับราคาทองคำในช่วงนี้ไปก่อนนะครับโดย เอส ซี จี Gold ให้ได้รับราคา gold spot ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับขณะที่ ARR Gold Trading มองว่าเริ่มมีสัญญาณการขายทำกำไรระยะสั้นบริเวณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับแต่แนวโน้มหลักยังคงเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับจึงเป็นโอกาสทยอยเข้าซื้อสะสมโดยนักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินไปหลายส่วนรอเข้าซื้อตามแนวรับนะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวเข้าใกล้แนวต้าน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้นะครับให้ในรายวันที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า ดอลลาร์ขณะที่แนวต้านรายวันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับในช่วงนี้นะครับนอกจากจะต้องติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าทั้งในส่วนของตะวันออกกลางแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนอย่างใกล้ชิดนะครับคืนนี้สหรัฐจะมีการประกาศดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับหรือว่า Core พี พี ไอ นะครับซึ่งคาดว่าจะปรับตัวลดลงจากครั้งก่อนหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าอารมณ์ตลาดตอนนี้อติสถานการณ์สงครามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะมีการเคลื่อนไหวกันอย่างไรบ้างทั้งสองส่วนนะครับตะวันออกกลางแล้วก็ทางรัสเซียยูเครนนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกกันมาฝากในช่วงแรกของวันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำเพิ่มเติมนะครับมาดูมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนการวางแผนการลงทุนในช่วงที่สงครามกำลังร้อนแรงว่าเราจะวางแผนกันยังไงดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ